วัดน้ำฮู้นะคะ เหมือนกับวัดโบราณเลยอ่ะ
เยอะเปล่าน้องยุ้ยจะไปเข้าฉี่ก่อนเปล่า
ฮะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ
หาที่หา
ที่ถามพระพระท่านไหมว่าว่า ถามนิดนึงไป
ถามว่าอะไรอ่ะ
ว่าว่าพระองค์นี้มีน้ำออกมาจากเศียรไหม นะ
หลวงพ่อท่านไอ้นี่นี่
อ่าขอถาม
ของมีคนมาถวายสังฆทานหรือทำบุญอย่างเงี้ย วัดน้ำฮูนะคะ พระพุทธรูปองค์กลางเนี่ยที่เขาว่ามีข่าวนะคะ ที่เราทราบมาว่าจะมีน้ำไหลออกจากพระเศียรนะคะ ซึ่งเราก็ได้ตักเก็บใส่ขวดไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมนต์เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งเราไปผสมกับน้ำเปล่าเนี่ยก็จะเป็นน้ำขวดใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ วันนี้เราได้มาที่วัดน้ำฮูกันนะคะ ที่เราเคยได้รับข่าวนะคะ ว่ามีพระเศียรเนี่ยน้ำจะไหลออกจากพระเศียรคือองค์กลางนะคะ องค์กลางองค์เล็กๆนะคะ สีดำนะคะ มีพระเศียรสีดำนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้เราได้มาถึงแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ที่เห็นภาพนี้นะ วัดน้ำฮูนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ วัดนี้ ซึ่งมี เขาบอกว่าพระพุทธรูปเนี่ย องค์กลางนะคะ จะมีน้ำเนี่ยไหลออกมาจากพระเศียรนะคะ เขาถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เราก็ได้มาเลยค่ะ ออกมาอย่างปาฏิหาริย์มาก อันนี้ชื่อวัดนะคะ แถวนี้แหละ